ไหวแล้วบ่ไหวแล้วพี่น้อง กินคำใหญ่กินเสียงดังล่ะกะกินบ่สุภาพกะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อายห่วยห่วย เต็มถ้วยโพด <laughs> ตอนแรกคือว่าปานไหนมันอืดแล้วพี่น้องเอ้ย ซิมก่อน โอ้ยกวน สุดยอด